สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีสิงห์นะคะ สิงห์คือผู้ที่เกิดในวันที่ 17 สิงหา นะคะ ถึง 15 กันยา ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2560 นะคะ อันนี้เป็นการทำนายเรื่องทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะ ดูใบแรกก่อนเลยนะคะ ไพ่ตำแหน่งเจ้าชะตา ดูไพ่ใบนี้แล้วเนี่ย ดูลักษณะหน้าไพ่ก่อนนะคะ ที่เราจะเข้าไปดูความหมายของมันเนี่ย ไพ่ใบนี้เป็นเหมือนกับไพ่คนที่ผิดหวังหรือระลึกถึงอดีตนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างให้เรากลับไปคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีคล้ายๆกับว่าคนที่ทำให้เราผิดหวังก็ได้นะคะ เราอาจจะคาดหวังกับบุคคลคนนี้ไว้ว่า เราคิดกับเขาแบบนึง แต่เขาดันคิดกับเราอีกแบบนึงนะคะ ยกตัวอย่างนะ เช่นเราคิดว่าคนนี้เป็นเพื่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตร เราฝากฝัง เราขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างที่เราเคยเหมือนกับ เราเคยทำกับเขามาตลอด เราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะ แล้วเราคิดว่าเมื่อเราต้องขอความช่วยเหลือ หรือเราจะเหมือนฝากเขาดูแลทำอะไรให้เนี่ย เขาต้องทำให้นะคะ แต่เรากลับได้รับความผิดหวังหรือการปฏิเสธนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะ เพื่อที่จะได้สามารถตีความไปถึงเรื่องอื่นๆได้ค่ะว่าเป็นได้หมดเลยนะคะ ผิดหวังในเรื่องของตัวคนก็ได้ ผิดหวังในเรื่องของ ทุกอย่างอะค่ะ หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเหมือนกับการคาดหวังแล้วไม่ได้เป็นไปดังหวังนะคะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันขึ้นในตำแหน่งแรกเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะหมายถึงเรื่องของตัวบุคคลซะมากกว่านะคะ แต่ถามว่าผิดหวังแล้วทำให้รู้สึกแบบแย่มากไหมเนี่ย มันไม่ได้ถึงขนาดแย่มาก แต่แค่เสียความรู้สึก แต่แบบไม่ใช่แบบว่ามากๆรับไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ แค่รู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เราคิดมาตลอดเนี่ย เราคิดกับคนคนนี้ เราคิดกับบุคคลคนนี้ว่าคนนี้คบได้ คนนี้เป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้ วันนี้เขาอาจจะพูดทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเราเหมือนเพิ่งมารับรู้อะนะคะ แล้วเราก็เสียความรู้สึกกับเขาไป แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจะรู้สึกแย่มากๆนะคะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แค่รู้สึกผิดหวังนิดเดียวนะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานบ้างนะคะ ไพ่การงานไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างดีนะคะ แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่าในดีมีร้ายในร้ายดีในร้ายมีดีนะคะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นถ้าตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือราชาองค์หนึ่งนะคะ แต่ว่าท่านไม่ได้นั่งอยู่ตรงบนบัลลังก์ในท้องพระโรงเนาะ ท่านกลับไปนั่งอยู่ในสวนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับคนที่กำลังต้องใช้ความคิดนะคะ ไต่ตองบางเรื่องนะ ถ้าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเรื่องในเรื่องของการงาน ตอนนี้มันอาจจะมีงานอะไรบางอย่างที่มันขึ้นมาแล้วมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับเป็นเรื่องของงาน 100% นะคะ มันอาจจะมีเรื่องของตัวบุคคล เรื่องของความถูกต้อง เรื่องของ สายสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างให้เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราชาองค์เนี้ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อเป็นราชาตำแหน่งมันสูงเนี่ยความรับผิดชอบก็เยอะนะคะ เวลาคิดก็เลยต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะ หรือเหมือนกับคนที่เอาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันรวมไว้กับตัวเองนะคะ ถ้าเทียบกับตำแหน่งงานบางคนเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับอยู่ในช่วงภาวะที่กำลัง รับผิดชอบเยอะๆนะคะ เอาทุกอย่างมารุมให้กับตัวเองหมดเลยนะ ทั้งๆที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ มันสามารถสื่ออีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่า คล้ายๆกับการที่เราไม่รู้จักการแบ่งงานออกไป กระจายงานออกไปอะค่ะ งานใหญ่งานเล็กรับทำหมดเลย ทั้งๆที่บางทีตำแหน่งใหญ่แล้วนะคะ อาจจะคุมแค่เรื่องหลักๆ หรือคุมแค่เรื่องนโยบายก็พอนะคะ แต่เมื่อราชาองค์นี้มาเนี่ย กลับกลายไปว่างานเล็กงานใหญ่งานที่สามารถให้คนอื่นทำได้เนี่ย ตัวเองก็ดันเอากลับมาทำด้วยนะคะ เมื่อทำมากเกินไปเนี่ยความเครียดต้องมานะคะ อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่กำลังต้องตัดสินใจบางอย่าง ซึ่งค่อนข้างอาจจะ อ่อนไหวนะคะ เลยจำเป็นที่ต้องใช้เหมือนกับว่า ไม่ได้ใช้แค่การคิดทางด้านสติปัญญาอย่างเดียวนะ อาจจะต้องใช้ความคิดของด้านจิตใจและศีลธรรมลงไปด้วยนะคะ แล้วทีนี้นะ ดูไพ่ขยายอีกอันหนึ่งนะคะ แปลว่าบางครั้งเราอาจจำเป็นต้องไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่เราไม่อยากจะเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในด้านการงานนะ การขอความช่วยเหลือ หรือการที่เราจำเป็นที่จะต้อง เป็นมิตรกับเขา หรือว่า จำเป็นที่จะต้องมีการมีปฏิสัมพันธ์ การสื่อสารกัน เพื่อที่จะให้งานนี้มันไปต่อได้นะคะ และบุคคลคนนี้อาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยถูกใจนัก ไม่เคยชอบหน้านักนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เราพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดก็ได้นะคะ เพราะความรู้สึกหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับเขาอะนะคะ แต่ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยจำเป็นต้องทำนะคะ บุคคลคนนั้นอาจจะเป็นลูกน้อง บุคคลคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ เรารู้สึกว่าเขา คุยกับเขาแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าเสียเกียรตินะคะ ต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ต่ำกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่ามันจำเป็นน่ะนะคะ ก็ถ้าทำแล้วมันอาจจะเป็นทางที่ทำให้งานของเราเนี่ยราบรื่นขึ้นดีขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่หลายๆคนนะคะ เวลาสิ่งเนี้ยมันสะท้อนถึงบุคคลด้วยนะ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่จริงๆ เป็นระดับแบบผู้ใหญ่จริงๆเนี่ย บางครั้งนะคะ เขาจะแสดงตัวไม่ถือตัวเลยนะ หมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้นะคะ คือตำแหน่งใหญ่ก็จริงแต่เข้าได้กับคนทุกประเภทนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ไพ่อาจจะแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยทำตัวไม่ถูกนะคะ คือ ใหญ่แล้วก็ถือตัวเองว่าใหญ่ไงนะคะ ก็เลยอาจจะแบ่งชนชั้นหรือว่าทำอะไรให้คนอื่นเขารู้สึกว่าคนนี้ค่อนข้างถือตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยมันจำเป็นที่คุณจะต้องปรับตัวนะ ถ้าคุณอยู่ในภาวะแบบนี้พอดีนะ ปรับตัวให้เข้ากับคนในทุกระดับชั้น ไม่ว่าเขาจะต่ำกว่าเรายังไงนะคะ ในความรู้สึกของเรานะ คุณอาจจำเป็นต้องพึ่งพาเขา คนเราเนี่ยมันมีทั้งพระเดชและพระคุณนะคะ บางครั้งการใช้พระเดชอย่างเดียวนะมันไม่ได้ผล มันต้องมีเรื่องของพระคุณในเรื่องของจิตใจเข้ามาด้วยนะคะ การงานก็จะสรุปง่ายๆว่าเดือนนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหรือต้องกระทำบางอย่างในความรู้สึกที่เราไม่อยากจะทำ แต่เหมือนกับการลดตัวลงไปทำในความรู้สึกของเรานะ เราอาจจะรู้สึกเสียเกียรติอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าทำแล้วดีไหม ทำแล้วดีนะคะ ทำแล้วทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ ทีนี้มาเรื่องของตำแหน่งการเงินบ้างนะคะ ไพ่การเงินดีนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของความสมหวังนะคะ เดือนนี้การเงินอาจจะหมายถึงบางคนได้ปรับการขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะ เพราะว่า อันนี้ไม่ใช่ไพ่คู่รักนะคะ บางคนอาจจะนึกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่หนุ่มกับสาวเนี่ยเป็นไพ่คู่รัก จริงๆแล้วไพ่ที่มันคล้ายๆกันนะคะ มันจะมีอยู่2ใบนะคะ เป็นชายหญิงอย่างเงี้ยแหละนะคะ แต่อันเนี้ยมันแปลว่าความสมหวัง ถ้าไปขึ้นในตำแหน่งความรักอาจจะหมายถึงการตกล่องป่องชิ้น ตกล่องป่องชิ้นอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าการมีอะไรกันนะคะ หมายถึงว่าการตกลงได้เป็นคู่กันนะคะ แต่เมื่อถึงตำแหน่งการงานหมายว่าความสมหวังนะคะ การเงินอะไรที่คาดหวังไว้เดือนนี้มีโอกาสได้อย่างที่คาดหวัง อาจจะหมายถึงได้ปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ หรือเงินอะไรที่เคยรออยู่เนี่ย เช่นว่าเราเคยมีลูกค้ารายหนึ่งนะคะ ไม่ได้จ่ายสักที เดือนนี้อาจจะถึงกำหนดที่เขาจ่ายหรือเราเคลียร์กันได้นะคะ ก็เลยแปลว่าการเงินที่สมหวังนะคะ ถ้าสมหวัง2ใบก็ดีนะคะ แต่สมหวังแล้วมีอีกใบหนึ่ง ใบนี้แปลว่าต่อให้รายจ่ายมากขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่า อ้อ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ ต้องพูดว่ารายได้ พูดผิดขอโทษนะคะ ใบนี้เป็นรายได้นะคะ การเงินที่สมหวังคือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่รายจ่ายไม่ได้ลดน้อยลงนะ คือเหมือนกับ รายได้ก็เพิ่ม รายจ่ายก็ตามมาใบนี้นะคะ ถ้าใช้ในเรื่องของการเงินหมายถึงรายจ่ายที่จุกจิก รายจ่ายที่บางทีมันไม่ใช่เป็นรายจ่ายแบบเยอะๆอะค่ะ แต่มันมาเรื่อยๆ รายเรื่อยๆ หรือเป็นรายจ่ายประจำที่เราต้องจ่ายทุกๆเดือน ทุกๆเดือนนะคะ ถ้าใครมีเงินเก็บก็อาจจะหมาย ขอโทษค่ะ ถ้าใครมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะหมายถึงคุณเริ่มจะก่อหนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เมื่อก่อนมีรายได้เท่านี้ มีหนี้เท่านี้นะคะ พอวันนี้รายได้เพิ่มขึ้น ก็ กำลังคิดวางแผนละนะคะ ว่าจะซื้ออันนั้นเพิ่ม จะผ่อนอันนี้เพิ่ม เป็นไปได้นะคะ ไพ่เลยขึ้นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมีความรู้สึกว่า อยากจะมีเงินเก็บที่ผ่านมาเงินเก็บน้อยเหลือเกิน รายได้เพิ่มขึ้น รายจ่ายพิจารณานิดนึงนะคะ ว่าจำเป็นที่จะต้องให้มันมีมากขึ้นไหมนะคะ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องซื้อไหมนะคะ เพราะบางครั้งหมายถึงรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยด้วยอะค่ะ ต่อไปเรื่องตำแหน่งของความรักนะคะ ความรักใบนี้ดูลักษณะหน้าไพ่เหนื่อยเลยนะคะ อาจจะหมายถึงความรักที่ผิดหวังนะคะ เมื่อมาใช้ประกอบกับใบแรกเนี่ยนะคะ ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องการผิดหวังของตัวบุคคล อาจจะแปลว่าเราไปแอบชอบใครคนหนึ่ง แล้วเราก็คิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่นะคะ อยู่ๆอาจจะได้รับข่าวว่าเขาไปมีคนอื่นนะคะ หรือเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันก็เลยเป็นลักษณะของคนผิดหวังนะคะ หรือการเป็นการถูกปฏิเสธความรักก็ได้ ถูกบอกเลิกได้หมดนะคะ อะไรที่แปลว่าผิดหวังอะนะคะ บางทีเรื่องตำแหน่งของความรักเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรื่องของคู่กันอย่างเดียวนะคะ บางทีความรักบางคนจะคิดว่าเป็นเรื่องของหนุ่มสาว อาจจะแปลว่าเรื่องของครอบครัวด้วยนะ หรือว่าเพื่อนฝูงบริวารได้หมดนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องผิดใจกับคนรอบข้างนะคะ ถึงขนาดที่ทำให้เรารู้สึกท้อแท้นะคะ ผิดหวังท้อแท้เกิดขึ้นแบบไม่ตั้งใจได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของคนรักที่เป็นครอบครัวกันนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้รับฟังข่าวอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างตกใจสะเทือนใจแล้วเหมือนกับ มันตกใจอะนะคะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ ถึงขนาดนอนนะคะ นอนที่ไม่ใช่ คือนอนแบบเหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรงอะค่ะ ผิดหวังนะคะ ได้รับรู้เรื่องราวที่ผิดหวังที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดหวังแล้วสะเทือนใจนะคะ ไพ่ทิศทางต่อไปนะ ไพ่ใบนี้ดิฉันตั้งชื่อว่าไพ่ขี้อิจฉานะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า เรา นอกจากอิจฉาแล้วมันแปลว่าลังเลด้วยนะคะ ดูลักษณะไพ่2ใบนี้นะคะ เขามีลักษณะ ที่คล้ายๆกัน2อย่างนะคะ ดูลักษณะไพ่นะคะ ขี้อิจฉาเนี่ย ถ้าขึ้นในตำแหน่งนี้หมายถึงตัวเรานะคะ ตัวเรานะเป็นฝ่ายอิจฉา เช่น เราอาจจะรู้สึกว่าทำไมคนนั้นเขาทำอย่างนี้ แล้วเขาดีจังเลย แต่ทำไมเราทำได้ พอเราไปทำบ้าง เราไม่เป็นอย่างนั้นบ้างนะคะ ไพ่ก็จะชี้ขึ้นมาว่า เพราะว่าเราอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ไงนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าคนนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนนี้ทำอะไรเจ้านายก็รัก เจ้านายก็ชอบนะคะ ไพ่เขาขึ้นมาขยายใบนี้ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเฉยๆ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเฉยชาเกินไป หรือคุณสบายเกินไป ไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะ แม้บางทีเรารู้สึกว่าเราทำแล้วอ่ะ ทำไมมันยังดีสู้คนอื่นไม่ได้เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่สบาย ไพ่นิ่งๆ จะให้ผลดีต่อเมื่อว่าคนนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงที่เหมือนกับต้องการพัก นะคะ แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือมันดี เหนื่อยมามากช่วงนี้พัก แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงที่เหมือนกับเราต้องการเร่งอะนะคะ ในทุกเรื่องนะ ถ้าเรื่องการงานหมายถึงเป็นช่วงที่คุณต้องเร่งทำให้มันเสร็จหรือแอคทีฟงานที่ต้องการความรวดเร็วนะคะ แล้วทำไมเราทำแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ หรือคุณเฉื่อยเกินไปนะคะ คุณทำสบายเกินไป คุณต้องทำให้มันสร้างสรรค์กว่านี้ ทำให้มันรอบคอบกว่านี้ ทำให้มันมีผลงานเกิดขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะคะ ถ้าเทียบในเรื่องของตำแหน่งความรักละกันนะคะ ความรักเนี่ย นะอย่างที่บอกไปจับคู่กับไพ่อีกใบหนึ่งนะคะแปลว่าให้ระวังมากๆนะคะกับการที่เราเนี่ยอาจจะพลั้งเผลอเข้าไปแอบชอบคนที่มีครอบครัวแล้วมากกว่านะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธหรือบางทีไปแอบชอบคนที่เขามีแฟนแล้วแล้วอยู่ดีเขาก็ปฏิเสธเราบอกว่าเขามีคนรักแล้วเขามีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายใบนี้นะคะไพ่ใบนี้ดีไหมไพ่ใบนี้หมายถึงการ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะหรือว่าช่วงเดือนนี้พยายาม เราดูลักษณะหน้าไพ่ของคนที่เขายืนอยู่เนี่ยนะคะ หมายถึงว่าเดือนนี้อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็แล้วแต่ในทุกๆเรื่องเนี่ยนะคะให้คุณพยายามใจเย็นเข้าไว้นะคะพยายามใช้ไม้อ่อนนะคะ การใช้ไม้แข็งไม่เกิดประโยชน์แน่นอนนะคะในเดือนนี้นะทุกๆเรื่องนะคะเพราะว่ามันไปขึ้นในไพ่ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยทุกๆอย่างนะคะเจอผู้ใหญ่อาจจะได้รับคำตำหนิคำอะไรมาบ้างทั้งๆที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ผิดหรือมันไม่ใช่ความผิดของเราทั้งหมดนะ แต่ว่าการเถียงไปการตอบโต้ไปอาจจะไม่ได้ผลถ้าจะตอบโต้จะเถียงหมายความว่าคุณจะต้องมีเหตุผลรองรับที่ดีนะคะเพราะลักษณะไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่ได้ เมตตาเรานักนะคะต่อให้เราทำดีเนี่ยเขาก็อาจจะมองว่าไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงการปะทะนะคะหรือหมายถึงการจำเป็นที่จะต้องการเข้าหาผู้ใหญ่หรือบุคคลที่มีอำนาจสูงกว่าเราโดยการที่ต้องขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะสรุปคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ